สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการดูหนังบน PS4 นะครับให้ได้ระบบเสียงแบบ Dolby Digital 5.1 นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ DVD หรือแผ่น Blu-ray นะครับ ก็สำหรับคนที่รู้แล้วนะครับก็สามารถกดข้ามคลิปผมไปก่อนได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่เราต้องมีในการดูหนังแบบระบบเสียง 5.1 นะครับก็คือชุด Home Theater นะครับหรือเครื่องเล่น DVD ที่รองรับระบบเสียงแบบ 5.1 นะครับ ของผมก็จะมีเป็นเครื่องเล่น DVD นะครับที่รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Digital 5.1 นะครับเป็นของ Samsung นะครับเป็นรุ่นเก่าแล้วแหละ ก็อ่านแผ่น DVD ได้แล้วก็เชื่อมต่อระบบเสียง Dolby Digital 5.1 ได้นะครับ ก็มาดูตัวด้านหลังของเครื่องชุด Home Theater นะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องที่รองรับระบบเสียง 5.1 เนี่ยก็จะมีแจ็คต่อลำโพงแบบ 5 ช่องนะครับ เป็นลำโพงแบบซ้ายขวาแล้วก็มีลำโพง center นะครับ แล้วก็มีช่องซับวูเฟอร์นะครับแล้วก็เป็น surround ซ้ายขวาด้านหลังรวมทั้งหมดเป็น 5 ตัวนะครับ แล้วก็มีช่องแบบต่อเสียง แบบใช้สายแบบ optical นะครับเป็นระบบเสียงแบบ คล้ายๆเหมือนเป็น fiber optic นะครับ ก็ต่อกับเครื่อง PS4 นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเชื่อมต่ออีกทีนะครับ ครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อ แจ็คลำโพง 5 ช่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อเนี่ยเชื่อมต่อตามสีเลยนะครับ สำหรับระบบเสียงนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมจะตอบเป็นแบบ Optical นะความจริงเนี่ยแบบ HDMI out เนี่ย มันก็ อันเนี้ยรู้สึกว่าเครื่องเนี้ยมันไม่รองรับระบบเสียงแบบ HDMI นะผมก็เลยต่อแบบ Optical แทนเพราะว่าถ้ารองรับระบบเสียง HDMI เนี่ยเรารู้สึกว่าข้างหลังเครื่องเนี่ย มันจะต้องเขียนว่า HDMI ARC นะ ถึงจะรองรับระบบภาพและเสียงได้เนี่ยผมก็เลือกเป็น Optical แล้วกันเพราะว่ามันมีโหมด Optical ให้ ในรูปลักษณะของหัวแจ็คแบบ Optical นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นใยแก้วอะแบบว่า หัวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ไปหาซื้อมาใน Shopee Lazada นะราคาแค่40 กว่าบาทเอง เนี่ยถูกมากแต่ก่อนผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่เนี้ยผมเห็นราคาถูกสุดก็เลยซื้อมาใช้ความยาว เส้นเนี้ยประมาณตั้ง 40 บาทได้ 5 เมตรนะครับ แต่ว่า ตัวเส้นเนี่ยมันจะบางๆหน่อยก็ระวังด้วย เดี๋ยวจะต่อ Optical ให้ดูก่อนนะครับ ทำการต่อสาย Optical ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวหัวด้าน Optical อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมจะต่อกับ ตัวด้านหลังของ PS4 นะครับ นี่นะครับสำหรับด้านหลังของตัวเครื่องเกม PS4 นะครับ ก็จะมีช่อง Optical ให้เราต่อเหมือนกันนะครับ ก็เราก็นำเส้น Optical เนี่ย ต่อเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับก็ทำการต่อแบบ Optical ด้านหลัง PS4 แล้วนะครับ คือเราจะต่อแบบโดยตรงนะครับ ก็คือต่อ จาก PS4 เนี่ย แบบ Optical เนี่ยเข้ากับชุด Home Theater ของเราโดยตรงได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะต่อ HDMI นะครับ กับทีวีโดยตรงเหมือนกันนะครับ ก็คือเพื่อแสดง ตัวภาพนะครับ แล้วก็สายแลนปกตินะครับ แล้วก็สาย power นะครับ แล้วก็มีเพิ่มมาก็คือเป็นสาย Optical นะครับ ที่เชื่อมต่อไปเมื่อกี้นี้ สำหรับคนที่มีชุด Home Theater นะครับ ที่ สามารถดูระบบเสียงผ่าน HDMI ARC ได้เนี่ย ก็แนะนำเป็นต่อกับตัวทีวีโดยตรงได้เลยนะครับ ที่ช่อง HDMI ARC โดยไม่ต้อง เชื่อมต่อแบบ Optical แบบตอนแรกนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือตัวเครื่องชุด Home Theater เนี่ยมันไม่ได้รองรับ HD แบบรูปแบบเสียง HDMI ARC นะ ก็ผมก็เลยต่อแบบ Optical ไปแล้วกัน ก็ทำการเชื่อมต่อ HDMI กับทีวีนะครับ อันนี้ผมจะต่อแค่ให้ระบบภาพมันออกมาเฉยๆนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเปิด PS4 ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะแสดงผลภาพออกมานะครับ อันนี้นะครับก็เราก็มาอันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาเลือกที่ฟังก์ชันนะครับ แบบ Optical นะครับ เครื่องนี้เนี่ยผมไม่มีรีโมทนะ ก็ต้องมากดที่ตัวหน้าเครื่องนะครับ ตรงปุ่มฟังก์ชันนะครับ ก็กด ให้เป็น D in นะครับ D in นี่ก็คือเป็นแบบรูปแบบเสียงแบบ Optical นะครับ ที่เราเชื่อมต่อ เสียงก็จะออกมาแล้ว แต่ผมยังไม่ตั้งค่าให้ออกมาเป็นเสียงระบบ 5.1 นะครับ อันนี้จะเป็นแบบสเตอริโอเสียงแบบสเตอริโอธรรมดานะครับ สำหรับวิธีการตั้งค่าเสียงให้ออกแบบ 5.1 นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปที่ ตัว setting นะครับ เป็นเหมือนกล่องเครื่องมืออย่างนี้นะครับ ไปที่ setting นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ไปที่ ระบบเสียงและหน้าจอนะครับ ระบบเสียงและหน้าจอ นี่นะครับ การตั้งค่าเลื่อนมาที่การตั้งค่าเสียง Output นะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ พอร์ต Output หลักนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบ HDMI out ซึ่งผมต่อระบบเสียงแบบ Optical นะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีชุด Home Theater เนี่ย รองรับระบบเสียง HDMI แบบ ARC เนี่ยก็เลือก HDMI out ได้เลยนะครับ จะได้ทั้งระบบภาพและระบบเสียงแบบ 5.1 นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยต่อแบบ Optical ก็กดเข้าไปนะครับ ให้เลือกเป็น Digital Out นะครับ แบบ Optical นะครับ นี่นะครับ ก็มันก็จะให้เลือกติ๊กนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีเป็นช่องเปล่าๆอย่างนี้นะ ก็เลือกเราก็เลือกไปหมดเลยก็ได้นะครับ ติ๊กไปหมดเลยก็ได้ แล้วก็มา ที่ตัวตกลงนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็น Optical นะครับ ส่วนด้านล่างรูปแบบเสียงเนี่ย เราก็เลือกได้นะ รู้สึกว่าแบบ PCM เนี่ยจะเป็นแบบเสียงออกมาเป็นสตูดิโอนะครับ เราก็เลือก 2 อันนี้อันไหนก็ได้ ผมจะเลือกแบบ Bitstream DTS นะครับ เลือกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ตั้งค่าระบบเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ หนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นหนัง DVD นะครับ ที่ให้ระบบเสียง Dolby Digital 5.1 นะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูเรื่องระบบเสียงนะครับ ระบบเสียง ในส่วนของระบบเสียงนะครับ เรื่องนี้จะให้มาเป็นแบบอังกฤษและไทย 5.1 นะครับ ก็เลือกเป็นไทย 5.1 ก่อนแล้วกันทดสอบ ก็ไปชมภาพยนตร์เลย นี่ครับ ก็ทำการเปิดหนังขึ้นมาแล้วนะครับ ระบบเสียงเนี่ย ถ้าเป็น 5.1 นะครับ ระบบเสียงพูดจะออกลำโพง center นะครับ จะออกแค่ลำโพง center ตัวเดียว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ